อ่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนึ่งมือถือนะครับ วันนี้เรามาพบกันกับเครื่อง Samsung เอ หนึ่งสอง นะครับตัวนี้ นะครับ A Samsung Galaxy เอ หนึ่งสอง นะครับ ตัวนี้หน้า จอแตกมานะครับ
มาไหมลูกพี่ใหญ่
นะครับ นี่กับ
ที่ล่างเลย
โอเคครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับนี่ก็เช็คของกันนะครับมีซิมมาไหมนะครับ อ่ามีซิม เอ มาหนึ่งซิมนะครับเดี๋ยวจะมาร์คไว้ก่อนจ้ะ อ่าผมจะมาร์คไว้ก่อนนะครับ เราจะมา การแกะเครื่องกันนะครับ
ไปทำงานวันพรุ่งนี้ครับ ตอนนี้อาการยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็มาสายกันแล้วนะ นะ
อืม
คือว่าต้องมันมาเราก็มาสายกันแล้ว
อืม นะครับอันนี้ผมใช้ เป็นเครื่องมือเฉพาะนะครับ <laughs> ใช้ได้ทุกงานนะครับเครื่องมือชิ้นนี้ งานช่างยนต์งานมือถืองานคอมใช้ได้หมดนะครับเครื่องมือชิ้นนี้ครับ นั่นก็คือ ใบเลื่อยนะครับ โอเคครับแล้วก็แกะออกมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะทำการแกะหน้าจอนะครับ วันนี้อินเทอร์เน็ตของที่ร้านมีปัญหานิดนึงนะครับ นะครับแล้วก็ โคแบตสำคัญสุดนะครับเอาโคแบตออกก่อนนะครับ อ่านี่ครับด้วยความชื้นมานะเดี๋ยวจะทำความสะอาดให้ฟรีนะครับตัวนี้ไม่คิดตังค์นะครับ เพราะเปลี่ยนหน้าจอ
ยังยังนี่กำลังต่อสายผ่าน คือผู้โชคดี
โอเคครับ ก็ นี่เราจะลองหน้าจอนะครับ ก็ใช้เป็นลมร้อนนะครับ ผมจะใช้เป็นลมร้อนตั้งความร้อนไว้ที่ สามร้อย องศาเซลเซียสนะครับ ตัวนี้ลูกค้าหน้าร้านนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เป็นงานส่งนะครับ เป็นงานหน้าร้านแล้วก็ รีบนะครับ ต้องการใช้เครื่องด่วนนะครับ นะครับ จะออกง่ายนะครับ ใช้เป็นลมร้อนนะครับ สำหรับจอเสียแล้วนะครับ ให้ใช้อุณหภูมิสูงแบบผมได้ครับ แต่ถ้าเป็นจอที่มันไม่เสียนะครับ เราจะแกะมาซ่อมจอหรือ แกะมาดู หน้าจอนะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ว่าจอไม่เสียเนี่ย แต่เราจะแกะมาทำนะครับ ก็ใช้อุณหภูมิต่ำกว่านี้นะครับ อย่าไปใช้อุณหภูมิสูงอย่างผมนะครับ นี่ก็ทำความสะอาดหน้ากาวจอนะครับ อุปกรณ์ชิ้นเดียวนะครับ ชิ้นนี้มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ ได้ทั้งงัดแงะนะครับ ขูดกาวนะครับ จะเป็นงานเกี่ยวกับพวกรถยนต์ พวก ซ่อมเครื่องยนต์อะไรพวกนี้ก็จะเป็นขูดปะเก็นนะครับ แต่ของเราเอาไว้ขูดกาวครับ โอเคครับ ตอนขูดกาวก็ไม่มีอะไรนะครับ โอเคครับ ต่อไปก็จะทำการลองหน้าจอนะครับ เนี่ยขูดจอเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขูดกาวเรียบร้อยครับ ก็มาลองหน้าจอกันนะครับ ก็ประกอบเหมือนตอนที่เอาออกนะครับ เอาออกยังไงก็ประกอบแบบนั้นนะครับ ที่ผมแกะเมนบอร์ดออกก็เพื่อลดความเสียหายของพวกเอ่อ กล้องพวกนะครับขั้วเสาสัญญาณอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยพวกนี้ เพราะถ้าเราไม่เอาออกมันจะมีการการขูดนะครับ อย่างนี้สวิตช์อยู่ที่เพฝาหลังนะครับรุ่นนี้ ก็ ต้องใส่ฝาหลังด้วยนะครับ นะครับโอเคครับติดนะครับ โอเคครับมาต่อกันเลยครับ ก็เราจะมาลองหน้าจอกันนะครับ จริงๆจอใช้ได้นะครับแต่ว่านิ้วตอนผมลากเนี่ยลากไม่ตรงนะครับ นะครับผมลองให้ดูใหม่เนาะนะครับลากได้ปกติแล้วอ้าว นะครับโอเคครับจอตอนนี้ก็ปกตินะครับ เราจะ เทสการพิมพ์นะจ๊ะ โอเคครับการพิมพ์ก็โอเค นี้เราก็จะปล่อยทิ้งไว้สักพักนะครับดูว่าจะมีการ เต้นของภาพมีการสะดุดของภาพไหมนะครับแล้วก็จะมาใส่กาวกันนะครับ โอเคครับ มาใส่กาวกันดีกว่า ทิ้งไว้ได้สักพักหนึ่งใหญ่ๆละ ก็ต้องระวังเรื่องสายแพนะครับผมลืมบอกครั้งแรกไป โอเคครับ เรียบร้อย ทีนี้ผมจะมีอีกเทคนิคนึงนะครับ ที่ผมก็ทำประจำนะครับ ก็คือการทำใช้น้ำยาเช็ดขอบจอนะครับ เพื่อลดคราบมันนะครับ ให้กาวจับหน้าจอได้ดีขึ้น ป้องกันการหลุดนะครับ แล้วก็จะวาง กาวสองหน้านะครับ สาม เอ็ม แล้วก็นี่ก็จะทำความสะอาดเลนส์กล้องให้นะครับ ก็เดี๋ยวใส่กาวจอนะครับ ก็จะทิ้งไว้สักแป๊บนึงนะครับ ระหว่างทิ้งไว้ผมก็จะลง เวลา ลงที่ของเครื่องนะครับ ว่าซ่อมวันที่เท่าไหร่นะครับ เพื่อที่ถ้ามีปัญหามาผมก็จะประกันให้นะครับ ผมทำไปผมมีประกันให้ทุกตัวนะครับ อ่าแล้วก็ที่ลืมไม่ได้นะครับนี่ครับ กาวหลังแพจอนะครับมันจะเป็นกาวสองหน้ามาให้เรานะครับเพื่อจะยึดแพจอไว้นะไม่ให้ขยับนะครับ หลายๆร้านทำกันคือไม่แกะตัวนี้ออกครับ ไม่แปะกาวจอตัวนี้ให้ดีนะครับ ที่สำคัญนะครับเวลาทำไปอ่ะ เพราะจอจะอยู่ดีไม่อยู่ดีสายเพจะแตกหรือไม่หักหรือไม่หักเอหรือหักหรือไม่หักจะหักหรือไม่หักมันก็อยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ลิ้นพันกันครับกาแฟยังไม่ได้กินง่วงนอนด้วย นี่ก็เป็นเวลา สิบโมงครึ่งนะครับ โอเคครับนี่ก็ถึงละ อ๋ออย่าลืมนะครับ รุ่นใหม่ๆพวก เพลำโพงเพชาร์จจะอยู่ร่วมกับเพจอนะครับ ต้องเทสให้ดีก่อนนะครับ อันนี้ผมเทสไปแล้วแต่ผมไม่ได้ถ่ายนะครับ ของผมนี่เป็นเสียงต้นฉบับนะครับผมไม่ได้ตัดต่อเสียงนะครับ แล้วก็คลิปวิดีโอที่ผมลงส่วนใหญ่ผมก็ไม่ได้ตัดนะครับผมลง เพียวๆนะครับขี้เกียจตัด ใส่กรงใส่สกงใส่สกินอะไรผมก็ไม่ได้ทำแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ ลงเพียวๆลงสดๆไปเลย
เปลี่ยนจอ ช่างหนึ่งตัวนี้เปลี่ยนจอขอหกโมงเย็น นะ เบิกอะไรมา ทันไหม
แล้วแต่เลยครับ
อืมอ่ะ
อันนี้ผมใช้มือช่วยเพราะว่า
อุ้ยอะไร อุ้ยแตก
มอเตอร์มันถ่านหมดนะครับ ถ้าเป็นเกลียวละเอียดทั่วไปมันจะ ไม่ต้องนะครับ แต่ตัวนี้เป็นเกลียวหยาบครับก็เลยต้องใช้มือช่วยนิดนึง
มีครับมี
นะครับวันนี้ก็จะ มีการวุ่นวายนิดหน่อยนะครับ มากันไม่ครบนะครับ
หนึ่ง ที่ลืมถามหนึ่งว่าตัว
โอเคนะครับก็ประกอบเรียบร้อยนะครับตอนนี้ พร้อมที่จะส่งงานได้อีกสองชั่วโมงส่งงานนะครับเพราะว่าผมให้กาวแห้งเสร็จตัวดีผมถึงส่งงานครับ ผมไม่ได้ว่าใส่กาวเสร็จแล้วผมส่งงานนะครับผมต้องรอให้กาวแห้งสนิทก่อนนะครับ เช็คอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้ายนะจ๊ะ ก็เราจะไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ